สวัสดีครับลูกค้า ชัยประสิทธิ์ออโต้พรมปูพื้นรถยนต์ ห้าดี ตลาด เอ ซี สายไหม นะครับผมขอพาคุณลูกค้ามาชมรีวิว พรมหนังปูพื้นแบบเข้ารูป ห้าดี เก้าดี สอง ชั้นใน Honda HRV นะครับ คันนี้เป็นคันที่สองของลูกค้า ต้องขอบคุณพี่นิวมากๆครับ ที่นำรถมา ติดตั้งพรมหนังปูพื้นรถยนต์แบบ ห้าดี เก้าดี สอง ชั้นกับทางร้านนะครับ คันแรกเป็น Fortuner คันที่สองมาก็เป็น Honda HRV นะครับ ภายในของ Honda HRV ตัวนี้จะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ ลูกค้ามารับ พรมหนังกับทางร้านเป็นสีไวน์แดงนะครับ เป็นสียอดนิยมสำหรับรถ ห้า ประตูนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Honda ไม่ว่าจะเป็น Toyota นะครับ ลูกค้าจะชอบมากเลยคือสีไวน์แดงนะครับ ให้คุณลูกค้าดูเนื้อหนังกันแบบใกล้ๆชัดๆ ตัวนี้เป็นหนังแท้นะครับ ด้านล่างของเราจะใช้เป็นซิลิโคน เอ็กซ์ พี อี สอง ชั้นนะครับ แล้วก็ด้าน ล่างสุดเลยจะเป็นหนามกันลื่นนะครับ คุณลูกค้าครับ Honda HRV นะครับ คุณลูกค้าเก็บงานให้เรียบร้อย เน้นติดตั้งเรียบร้อยเรียบร้อยก็กราบเรียนเชิญครับ ผมเล็กชัยประสิทธิ์พร้อมบริการคุณลูกค้าอยู่นะครับ เน้นงานบริการเน้นงานติดตั้งโดยช่างที่มีประสบการณ์จริงๆนะครับ ก็กราบเรียนเชิญครับผม ตัวนี้ลูกค้ารับใยดักฝุ่นด้วยนะครับ กราบเรียนคุณลูกค้านิดนึงสำหรับลูกค้าที่มาติดตั้งที่ร้าน หรือว่าลูกค้าที่ชมรีวิวอยู่อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมร้านนี้ถึงลูกค้าถึงรับใยดักฝุ่นกันทุกคน ต้องเอาครับพี่ต้องเอาครับลูกค้า เพราะว่า ตัวใยดักฝุ่นตัวนี้มันจะทำหน้าที่ เก็บกักฝุ่นนะครับ ไม่ให้เลอะไม่ให้กระจาย แล้วเวลาทำความสะอาดแล้วก็แค่แกะใยดักฝุ่นออกมา ผมจะกราบเรียนลูกค้าลูกค้าทุกๆคนแบบนี้ทุกๆท่านแบบนี้นะครับ เพราะว่าสำคัญมากนะครับ คุณลูกค้าครับใยดักฝุ่น ลายกุชชี่นะครับ ตัวนี้เป็นใยไนลอนทนทำความสะอาดง่าย แปรงซักผ้าแปรงได้เลยครับ ไม่มีขาดไม่มีรุ่ยนะครับ คุณลูกค้า ตอนนี้ทางร้านเรากำลังจะทำ product ใหม่ ตัวใยดักฝุ่นนะครับ เดี๋ยวขอให้ทางร้านเราทำแบบเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะให้คุณลูกค้าดูนะครับ HRV ครับ ก็จะมีตัวแผ่นหลังเบาะสองแผ่นเนาะ แล้วก็มีชิ้นท้ายชิ้นฝากระโปรงชิ้นสัมภาระหนึ่งแผ่น นะครับ ลูกค้า ด้านซ้ายนะครับ ให้คุณลูกค้าดูชัดๆนะครับ ดูความเรียบร้อยของเนื้องาน เน้นคุณภาพงานนะครับ กราบเรียนเชิญครับชัยประสิทธิ์ออโต้พรมปูพื้นรถยนต์พร้อมบริการคุณลูกค้า ทางร้านเรามีบริการอยู่สองเกรดนะครับ อีกเกรดจะเป็นเกรดฟองน้ำราคาเริ่มต้นสามชิ้นจะอยู่ที่ หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับสำหรับเกรดฟองน้ำแต่ ถ้าลูกค้ามาที่ร้านร้อยคนเลือกเกรดหนังแท้ทุกคนเลยครับลูกค้าเพราะว่าพอจับเนื้องานแล้วเนี่ยนะฮะพอจับเนื้องานแล้วมันแตกต่างกันเยอะมากนะครับ ฟองน้ำกับ เอ็กซ์ พี อี เนี่ยมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันทำให้ลูกค้าที่มาหน้าร้านเนี่ย ร้อยคนก็ซื้อเกรดนี้เกรดพรีเมียมของทางร้านร้อยคนเลยลูกค้าถ้าลูกค้าเน้นคุณภาพงานนะครับเน้นการติดตั้งที่โดยช่างที่มีคุณ มีประสบการณ์จริงๆก็กราบเรียนเชิญครับชัยประสิทธิ์ออโต้พรมปูพื้นรถยนต์พร้อมบริการคุณลูกค้าอยู่นะครับ Honda hrv นะครับคุณลูกค้าพรมหนังสีไวน์แดงแล้วก็ใยดักฝุ่นลายกุชชี่สีครีมครับคุณลูกค้าสวยงามโดดเด่นนะครับเป็นสียอดนิยมสำหรับรถห้าประตูแทบทุกคันครับ จะตัดสินใจซื้อสีไวน์แดงกันเยอะมากเพราะเวลามองเข้าไปแล้วมันสวยงามจริงๆครับสำหรับสีไวน์แดงนะครับคุณลูกค้านะครับ สำหรับลูกค้าที่อยากจะสั่งซื้อนะครับเรามีบริการติดตั้งหน้าร้านมีบริการติดตั้งถึงบ้านลูกค้านะครับมีบริการติดตั้งที่ ลำลูกกาคลองสามด้วยนะครับแล้วแต่ลูกค้าสะดวกสะดวกแบบไหน แจ้งพ่อค้ามาครับพ่อค้าพร้อมบริการคุณลูกค้าทุกท่านทุกคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกรดฟองน้ำหรือว่าจะเป็นเกรด เอ็กซ์ พี อี นะครับคุณลูกค้าสั่งมาได้เลยครับเราบริการหมดนะครับขอบพระคุณครับลูกค้าที่รับชมหน้าร้านอยู่ในตลาด เอ ซี Plaza สายไหมสายไหมซอยสิบสามถึงซอยสิบห้าทางเข้าตลาดสังเกตง่ายๆครับคุณลูกค้าจะมีโลโก้แมคโดนัลล์ใหญ่ๆอยู่คุณลูกค้าเลี้ยวเข้ามาในตลาดเลยครับพอเข้ามาตลาดแล้วขับมาตรงมาด้านหลังของตลาดได้เลยครับร้านผมอยู่ด้านหลังของตลาดนะครับคุณลูกค้าครับขอบพระคุณลูกค้าที่รับชมสวัสดีครับ